คือเรามีเวลา นะครับก็มีเวลาไปสนทนาธรรมไปเรียนรู้ธรรมะกับอาจารย์ มีเวลาว่างก็ขึ้นไปอยู่บนดอยบางทีผม อยากพักผมจะชอบขึ้นเขาใหญ่มากเลยครับสมัย ก็คือขึ้นไปกางเต็นท์แล้วก็อยู่กับกวางบ้างอยู่กับมันก็จะมีสัตว์ป่าออกมาตลอดใช่ไหมครับก็จะไปนอนใช้ชีวิตอยู่ 2-3 วันพักไปเรื่อยเที่ยวไปเรื่อยออกตีกอล์ฟเล่นกอล์ฟ เป็นอาจินเลยครับตอนนั้นเล่นตัวดำมากตีกอล์ฟบ่อยนะครับก็ออกกำลังกายใช้ชีวิต ผมมองว่า ถ้าเรา มีเงินที่มากพอเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คือความฝันของคนน่ะมันไม่จำเป็นต้องมีเป็นหมื่นล้านแสนล้านหรอกครับ คุณมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านคุณก็กินข้าวเนี่ย3 มื้ออย่างนี้แหละครับคุณก็ใช้ชีวิตแบบนี้แต่ผมมองว่าเงินที่ขนาดไหนที่มันจะปลอดภัย เราถ้าเราจะเป็น employee เป็น self employee เราโอกาสที่เราจะมีเวลาเป็นของตัวเองยากมากนะครับดังนั้นการที่เราเลือกเป็น business owner ก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็น investor ผมมองว่า business owner กับ investor เนี่ย investor ที่บอกการเก็งกำไรนะผม ไม่เก่งนะครับผมไม่ถนัดเพราะผมเห็นเพื่อนรอบข้างผม หมดตัวกันเยอะเสียเงินเสียทองเยอะเอาเป็นว่าใครใครเล่นก็เล่นไปซื้อขายอะไรเก็งกำไรผมมองว่า เอาถือว่าเป็นนักชอบเสี่ยงโชค เป็นชอบเล่นการพนันอะไรไปแล้วกันนะครับคือท่านอาจจะมีความเชี่ยวชาญด้วยเร็วแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เก่งแบบนั้นแต่การทำธุรกิจผมมองว่าการทำธุรกิจสอนคนทำธุรกิจเนี่ยสนุกกว่าเยอะ แล้วทีนี้ ทำไมเราต้องทำธุรกิจครับเพราะเราต้องการที่จะเป็น passive นะครับคือการทำธุรกิจในการใช้แรงงานผู้อื่นใช้สติปัญญาผู้อื่นใช้เวลาของผู้อื่นมาทำงานให้กับเรา อย่างวันนี้ครับเราเปิดบริษัทสมมตินะครับผมยกตัวอย่างนะครับวันนี้ SuperLife World นะครับเปิดบริษัทมาแล้วโยนระบบมาที่ประเทศไทย แล้ว SuperLife World มอบหมายให้ผมบริหารประเทศไทยทาง SuperLife World ทางมิสเตอร์ไลทางประธานเนี่ย ก็แทบไม่ต้องทำอะไรกันนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรดูระบบที่นู่น เพราะว่ามีคนรับผิดชอบงานนะ ท่านก็ลงทุนใช้เงินลงทุนฟิตเรื่องส่งสต็อกอะไรต่างๆให้แล้วก็มอบหมายกับบริหารการมาตัวผมเองนั่งอยู่ที่นี่แต่ว่าวันนี้ออฟฟิศแต่ละวันพนักงานฝ่ายจัดส่งก็ทำงานทุกวันนะครับพนักงานฝ่ายเคาน์เตอร์นะครับฝ่ายศิลป์นะครับ แม่บ้านเลขาแต่ละคนเจ้าหน้าที่แต่ละคนเขาก็ทำงานของเขาด้วยหน้าที่ของเขานะครับเราก็วางงานนะครับอย่างนี้ครับผมถึงมีเวลาได้มานั่งสนทนากับทุกท่านอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดผมไม่วางระบบพวกเหล่านี้ผมก็คงจะต้องวิ่งไปทั่ววันนี้ก็ต้องบรรยายอีกใช่ไหมครับวันนี้ก็ต้องมาจัดของให้เองวันนี้ต้องมานั่งแพ็คของไม่ครับคือการเป็น business owner คือการใช้เวลานะครับใช้ความสามารถของผู้อื่นให้มาทำงานให้กับเรา แต่เราก็ต้องแบกรับ fixed cost นะครับเราก็ต้องแบกรับค่าใช้จ่าย หรือความเสี่ยงก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการที่จะบริหารจัดการนะครับ ทีนี้โจทย์มันก็คือ นั่นแหละครับเป็นที่มาของว่าแล้วทำไมเราต้องมาทำธุรกิจ SuperLife เพราะธุรกิจ SuperLife มันก็คือธุรกิจเป็นเหมือน business owner แต่ว่าเป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องมาแบกรับ ความยุ่งยากที่จะต้องมานั่งคิด เช่นท่านจะจ้างพนักงาน ออฟฟิศท่านจะเปิดออฟฟิศค่าเช่าออฟฟิศเดือนหนึ่งเท่าไหร่ แบกรับ fixed cost ค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ค่าเช่านะครับ แล้วก็พนักงานนะครับพนักงานต่อให้ท่านมีเงินงานให้เขาน้อยหรือมากท่านก็ต้องจ่ายเงินเดือนนะครับแล้วสิ้นปีเขาก็หวังโบนัสบางอะไรกับท่านใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องสต็อก ท่านสต็อกน้อยเกินไป ลูกค้า ซื้อของแล้วไม่ได้ของก็เกิดปัญหานั้นเราจะสต็อกมากเกินไปเกิดเราขายไม่หมดก็ expire date ของหมดอายุก็มีปัญหานั้นเราก็ต้องวางแผน launch product ใหม่แล้วมันขายไม่ค่อยได้ก็มีปัญหาครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับก็ต้องบริหารเรื่องระบบสต็อกสินค้าบางตัวต้องเก็บในที่เย็นบางตัวเก็บในที่อากาศถ่ายเทนะครับบางทีเราก็ต้องเปิดแอร์ให้มันตลอด 24 ชั่วโมงในที่เก็บก็มีนะครับมันก็มี cost ค่าใช้จ่ายบัญชีล่ะภาษีล่ะระบบกฎหมายอีก คือ cost เหล่านี้มันค่อนข้างจะเยอะมันเป็น fixed cost ซึ่งถ้าเราไม่มีประสบการณ์แล้วถ้าเรามีเงินไม่มากพอสมมติวันนี้ถ้าท่านมีเงิน20 ล้านแล้วท่านอยากเปิดบริษัทขายตรงผมแนะนำว่าท่านเอาเงิน20 ล้านไปฝากแล้วไปใช้ชีวิตเถอะครับเชื่อผมอย่ามาคิดเปิดเลย20 ล้านเอาไปฝากที่ประเทศลาวใช่ไหมครับท่านสปป.ลาวเข้ามา คุณหมอลูก้าเนาะที่ประเทศลาวเนี่ยดอกเบี้ยประจำเงินฝากนะครับ2 ปีนะครับฝาก2 ปี ดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ 6.71% ต่อปีนะครับ BCL ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเงินฝากที่สปป.ลาวนะครับ20 ล้านเราจะมีดอกเบี้ยนะครับปีหนึ่งประมาณ1.3 ล้าน แล้วก็เฉลี่ยเดือนละแสนเดือนละแสนกว่าบาท ท่านใช้เดือนละแสนกว่าบาท ผมมองว่า ถ้าเราไม่มีภาระผ่อนรถผ่อนบ้านทุกอย่างไม่มีภาระแล้วใช้เดือนละแสนกว่าบาทเนี่ยสบายมากนะครับผมว่าใช้ชีวิตได้แล้วอยากไปเที่ยวไหนอยากนอนโรงแรมไหนก็นอนได้ไปนอนวันคืนละ1,000 บาทก็พอละคืนละ1,000 บาทตื่นเช้ามาก็มีอาหารเช้าให้ฟรีใช่ไหมครับตอนกลางวันก็หากินนู่นเล่นไปโต๊ะเต๊ไปกลางคืนพักใช้ชีวิตครับเดือนหนึ่งที่พักอย่างเดียวก็แค่30,000 บาทไม่ต้องไปสร้างบ้านพักตากอากาศทิ้งไว้ให้เปลืองเงินเลยครับนอนโรงแรมเปลี่ยนห้องไปเรื่อยเปลี่ยนรีสอร์ทไปเรื่อยวันนี้เราอยากไปเที่ยวสปป.ลาวเราเที่ยวนอนในวังเวียงพอแล้วเราก็ไป เวียงจันทร์แล้วเราก็ไปเที่ยววังเวียงระหว่างเวียงจันทร์ไปวังเวียงเนี่ย180 หลัก180 กิโลเมตรนะครับ เราไปนอนโรงเรียนอุ้นรีสอร์ทเยอะนอนตรงนี้ล่องแม่น้ำ ซองครับเที่ยวแม่น้ำแล้วก็เข้าไปลากูนไปดูถ้ำไปดูตรงลากูน โอ้เยอะครับนอนแบบไหนเกสต์เฮาส์ก็ได้โรงแรมอย่างดีก็ได้ เที่ยวเบื่อก็ไปแขวงกาสีแล้วขับรถขึ้นไปนอนที่หลวงพระบางแล้วขึ้นไปทางซำเหนือขึ้นไปทางโอ้มีที่เที่ยว สวยมากๆเลยครับเพียบเลยแล้วก็เที่ยวไปทางเวียดนามเข้าไปทางกัมพูชานครวัดนครธมไล่ลงมาเที่ยวในประเทศได้หมด ใช้ชีวิตครับใช้ชีวิต ผมว่าพอนะ เดือนละแสนพอครับโดยที่เราไม่ได้มีภาระอะไร นะครับ แล้วก็ท่านก็แบ่งเวลามาสร้างธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งก็ได้ทำให้มีความสุขทำสนุกทำให้มีความสุขคนที่มีต้นทุนที่ไม่เดือดร้อนเวลาทำธุรกิจเครือข่ายเขาจะต่อสู้ได้ยาวนานขอให้บริษัทไม่มีปัญหาแค่นั้นเองนะครับถ้าเราไม่มีภาระหนี้สินเยอะบางคนบอกโอ้เดือนหนึ่งเราต้องหาได้เท่านู้นเท่านี้พอมาอยู่ในขายตรงแล้วในบริษัทหนึ่งถ้าเกิดปัญหาไม่ทันนะครับมีแต่เร่งๆสุดท้ายเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะเขาต้องหาอะไรที่มันเยอะกว่านั้นเพื่อจะไปปลูกฉะนั้นคนที่ถ้าไม่มีภาระอะไรแล้วไม่มีหนี้อะไรมากมีแต่ทรัพย์สินเนี่ยมาทำธุรกิจเครือข่ายสนุกมากครับแบ่งเวลาตอนนี้ได้เพื่อนในสังคมสนุกมากๆนะครับ ก็สบายฉะนั้นถ้าเกิดเรามีเงินแค่20 ล้านที่จะมาเปิดบริษัท จะไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่ใช่ง่ายในยุคนี้นะครับมาเปิดธุรกิจขายตรงก็ผมก็ไม่แนะนำเลยอย่าเลยครับอย่าไม่ง่ายครับมี100 ล้านก็หมด100 ล้านทำไม่เป็นครับ ฉะนั้นสิ่งที่เรานี่แหละครับคือสิ่งที่เรา ต้อง ตอบตัวเองให้ได้คือเรามีเป้าหมายชีวิตยังไงอย่างตัวผมเองอะผมมีเป้าหมายในการที่จะใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตโดยที่จะมีอิสระนะครับแม้ผมจะ บริหารงานแต่ผมก็จะต้องวางงานครับผมต้องการให้ธุรกิจมันไปได้โดยระบบ วันหนึ่งข้างหน้าที่ผู้นำของเราที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น Emerald เป็น Crown ขึ้นไป Crown ขึ้นไปเราก็จะต้องแต่งตั้งบริษัท ตั้งใจอยู่แล้วครับว่าตำแหน่ง Crown ขึ้นไปจะต้องแต่งตั้งเป็นตำแหน่งบอร์ดบริหารนะครับบอร์ดบริหารคือเขาจะมียอด pool อยู่ทั่วโลกอยู่แล้วครับ ก็คือเหมือนบอร์ดบริหารฉะนั้นการที่จะมอบเข็มประกาศกิจคนจัดอบรมอะไรต่างๆงานต่างๆที่งานฟังก์ชันบริษัทเขาก็สามารถ ทำแทนฝ่ายบริหารได้นะครับ Crown Diamond ก็เหมือนกับหุ้นส่วนบริษัทเหมือนฝ่ายบริหารท่านก็จะมีที่ยืนนะครับในห้องผมก็จะทำห้องพิเศษเป็น Exclusive Room เฉพาะ Crown Diamond โดยตรงเลยจะมีมุมทำงานมุมโซฟารับรองไว้เฉพาะ Crown Diamond ให้สมศักดิ์ศรีว่าเราสำเร็จที่ SuperLife แล้วเรา ก็เหมือนส่วนหนึ่งของบริษัทครับ แต่เราไม่ต้องแบกรับ fixed cost ครับเรามีรายได้อย่างเดียว ถ้าวางระบบแบบนี้ตัวผมเองจะไปที่ไหนก็ได้บอกว่ายุคสมัยนี้เราใช้ video conference อย่างเงี้ยเราประชุมกันที่ไหนก็ได้ระบบการถูกวางมาแล้วฝ่ายบัญชีฝ่าย การเงินฝ่ายสต็อกฝ่ายเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ผู้นำเราก็เก่งอยู่แล้วผู้นำที่ SuperLife มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ ผมยอมรับพวกเราโชคดีมากนะที่เราได้ผู้นำเก่งๆจากหลายค่ายแล้วแต่ละคนก็เป็นคนน่ารักทั้งนั้นเลยเป็นคนที่กระโดดเข้ามาที่ SuperLife ด้วยหัวใจนะครับเพราะที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะมี offer มีอะไรต่างๆก็ยังไม่ไปก็กระโดดเข้ามาที่ SuperLife มาเริ่มต้นมาสร้างด้วยกันก็เลยเป็นผู้นำที่เรียกว่ามาด้วยใจแล้วก็จะอยู่ได้ยาวนานกว่าถ้ามาด้วยเงินเขาเดือดร้อนเขามารับเงินแล้วเขามาอยู่กับเราวันหนึ่งเขาก็ต้องไปรับที่อื่นแล้วเขาก็ไปเดี๋ยวก็ต้องไปไปเรื่อยๆครับมันก็จะสูญเสียความเป็นผู้นำนะครับแต่ตัว SuperLife เองเราโชคดีผู้นำฉะนั้นผม วันหนึ่งหน้าที่ SuperLife World ประเทศไทยเราเริ่มเติบโตนะครับผู้นำระดับ Crown ก็จะมาทำหน้าที่ ในเรื่องการช่วยวางแผนการบริหารนะครับแต่ในช่วงในปีนี้คงอาจจะแต่งตั้งผู้นำในระดับ Leader หรือ Sapphire ขึ้นไปเป็นบอร์ดบริหารชั่วคราวกันนะครับเพื่อจะ ร่วมกันพัฒนาองค์กรในการวาง กลยุทธ์ต่างๆวางกิจกรรมตารางกิจกรรมต่างๆแล้วก็แบ่งเป็นทีมในเรื่องการพัฒนา ผู้คนนะครับ Human Resource นะครับก็คือการพัฒนา บุคลากรครับก็จะใช้ผู้นำทั้งหมดมาร่วมเพราะว่าการ ให้ผู้นำได้มีบทบาทได้ร่วมกันพัฒนาองค์กรผู้นำเป็นคนที่ทำงานจริงและเมื่อทำงานแล้วประสบความสำเร็จจริงเขาก็จะเอาความสำเร็จที่ตัวเองทำงานนั่นแหละมาแบ่งปันเราไปจ้างอาจารย์ที่เก่งข้างนอกมาพูดมาสอนเขาไม่ได้สำเร็จใน SuperLife ครับ เขาพูดมันก็แค่มีเนื้อหาวิชาการหลักการความน่าจะเป็นเท่านั้นเองแต่เราฟังจากคนที่ประสบความสำเร็จจริงเขาพูดแน่นอนว่าเขาผ่านแน่นอนว่ามันเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเขาแก้ปัญหายังไงอย่างที่บอกครับว่าปัญหามี2อย่างคือปัญหาที่ต้องแก้ไขให้ได้กับปัญหาที่ต้องยอมรับให้ได้ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเมื่อไหร่ชีวิตเราต้องไปต่อให้ได้ดังนั้นคนที่ผ่าน ประสบการณ์เนี่ยเขาก็จะรู้ว่าปัญหาตัวนี้คือเป็นปัญหาที่เราต้องแก้เราแก้ไขได้ปัญหาตัวนี้เราแก้ไขไม่ได้หรอกเราต้องยอมรับให้ได้แล้วต้องไปต่อให้ได้เช่นคนแต่ละคนมีนิสัยไม่เหมือนกันเมื่อเรามาอยู่รวมกันคนนี้แบบนี้คนนี้แบบนี้คนนี้อาจจะไม่ชอบคนนี้บ้างคนนี้ไม่ชอบคนนี้บ้างเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยใครได้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของใครได้เรามีหน้าที่คือเราต้องยอมรับให้ได้ว่าเขาเป็นเช่นนี้แล้วเราอยู่ร่วมกับเขาให้ได้แล้วก็ไปต่อให้ได้ไปร่วมกันได้ อันเมื่อองค์กรเติบใหญ่ มันก็เป็น passive ได้ตัวผมเองความฝันก็เป็น passive ได้ดังนั้นการทำไมเราต้องตัดสินใจทำธุรกิจ SuperLife why SuperLife เนี่ย เพราะเหตุผลผมมองว่า SuperLife มันเป็น ธุรกิจที่เราลงทุนน้อยแต่ หวังผลตอบแทนได้ไร้ขีดจำกัดไร้ขีดจำกัดตรงไหนครับ Infinity ไง รายได้ Infinity เป็นรายได้ไร้ขีดจำกัดและเราสามารถขยายงานได้ทั่วโลกในประเทศที่มีการสาขาไปแล้วเรามีเพื่อนที่ไหนเราก็สามารถที่จะอย่างวันนี้เราองค์กรเริ่มโตผู้นำเริ่มประสบความสำเร็จมีรายได้เดือนหนึ่งหลายแสนนะผมจะบอกไว้ก่อนเลยครับเมื่อผู้นำเริ่มมีรายได้เดือนหนึ่งหลายแสนแล้วองค์กรเริ่มแน่นนะความคิดท่านจะเปลี่ยนนะครับความคิดท่านจะเปลี่ยนจากที่ท่านคิดว่าโอ้เราจะทำเติบโตในไทยความคิดท่านจะเปลี่ยนแล้วท่านจะรู้สึกว่าชีวิตเราสามารถโตได้กว่านี้เราสามารถสำเร็จได้กว่านี้ท่านก็เริ่มมองเห็นแล้วในประเทศไหนที่จะขยายไปท่านอาจจะเล็งว่าจะไปเวียดนามจะไปกัมพูชาจะไปประเทศอื่นที่จะพอจะมีเพื่อนพอท่านไปขยายที่โน่น ผมมั่นใจว่ายังไงท่านก็ต้องเอาให้ฝั่งอ่อนท่านยังไงพอเผื่อท่านยังมีสองเด้งไปซ้ำไปดังนั้นการไปเริ่มต้นกับ ในจุดที่ใหม่ครับบางคนมีสองเด้งหนึ่งซุปเปอร์ได้คืน 22,000 ครับนั้นท่านก็จะทำอะไรได้เยอะครับมันก็จะทำให้เราเติบโตได้แบบไร้ขีดจำกัดมันก็เป็นการท้าทายขีดจำกัดของเราเอง
สีเด้ง
ก็จะสนุกกับมันไปเรื่อยๆแต่ถ้าท่านเปิดบริษัทของตัวเองไม่ว่าจะเป็นบริษัทขายตรงหรือธุรกิจทั่วไปอ่ะ ท่านอาจจะต้องเครียดอะไรเยอะเรื่องไปเกี่ยวเรื่องกับเรื่องภาษีเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆแต่ที่นี่ SuperLife ท่านสำเร็จที่นี่แล้วท่านไป สำเร็จที่ไหนก็ได้ขยายงานที่ไหนก็ได้มันก็ยิ่งเราก็ยิ่งเติบโตเติบโตเติบโตขึ้นมันเป็นอะไรที่ผมมองว่า มันกลายเป็นว่าการทำงานคู่กับการท่องเที่ยวมันเป็นเรื่องเดียวกันไปเลย SuperLife มันอย่างที่เห็นนะที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกว่ามีเป้าหมายจะเดินทางรอบโลกวันที่ผมตัดสินใจรับงานบริหารที่ SuperLife World เนี่ยเหตุผลหนึ่งผมเห็นว่าเขามีสาขาเยอะมาก จริงๆนะครับอันนี้พูดแบบโอ้หลายสาขาหลายประเทศโอ้ใช่เลย ถ้าเราจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นเราต้องไปเริ่มต้นพบปะผู้คนแต่ที่นี่ SuperLife World เมื่อท่านสำเร็จขึ้นเป็น Crown ขึ้นไปนะครับตัวท่านเองก็จะถูกยอมรับในระดับสากลใครๆก็อยากพบปะ ใครๆก็อยากรู้จักคนสำเร็จนะครับท่านไปร่วมงานที่ไหนครับก็อยากจะเชิญท่านสมมติวันนี้ท่านไปที่เซาท์แอฟริกาแล้วบอกว่าเป็น Crown Diamond มาจากประเทศไทยนะครับแล้วไปในงานฟังก์ชันที่เขามีจัดงานเป็น Super Achiever Night อะไรต่างๆครับเราไปเขา จัดมุม VIP ให้ท่านแน่ๆนะครับนั้นเราก็ ถ้าเราได้ภาษาอังกฤษด้วยเขาจะเชิญเราเป็น guest speaker เราก็มีโอกาสที่จะ สนุกครับไปขยายที่ไหนก็ได้แล้วก็มีตัวตนบนโลกใบนี้กลายเป็นครอบครัวเราจะมันกว้างครับมันกว้าง ถ้าเรามีเงินไม่พอเรามีเงินเรามีเพื่อน มีสังคมนะครับแล้วก็เราเดินทางรอบโลกครับ เราอยากไปเที่ยวนู้นอยากมีเก็บเงินไปเที่ยวผมว่าอยู่ที่ SuperLife เนี่ยต่อไปแล้วท่านจะเที่ยวเดี๋ยวก็เที่ยวเดี๋ยวก็สัมมนาเพราะสัมมนาเราจะไม่เบื่อหน่ายครับเราจะไม่ทำให้งานสัมมนางานอบรมเป็นงานเบื่อหน่ายเหมือนแต่ก่อนที่จัดเมื่อไหร่ก็จะต้องโอ้โหจะต้องเค้นใส่ภาพจนแบบต้องว้าวต้องคมอะไรจนเกินไปผมมองว่า สิ่งที่มัน จะ ทำลายความอ่อนแอของเราได้ส่วนหนึ่งมันไม่ใช่ความร้อนอย่างเดียวบางทีมันคือความอบอุ่นความอบอุ่นก็คือความพอดี ครับผมไปได้แนวความคิดไปที่วัดเมื่อกี้ไปเรียนเอาขี้สูตรนะครับมันขี้ผึ้งอ่ะมันแข็งมากค่อยมาอ่างไฟครับร้อนๆนะค่อยมาค่อยๆให้ความอุ่นนะครับถ้าเราใช้ความร้อนเลยมันจะละลายเราจะใช้ความอุ่น เนี่ยหน้าดำมาซีกนึง ค่อยๆแล้วมันก็ค่อยๆอ่อนตัวอ่อนตัวบางทีเราใช้ความอบอุ่นของหัวใจเรานะครับใช้ความจริงใจใช้ความอบอุ่นอยู่แล้วมีความสุขนะมันก็จะทำลายความเย็นชาของคนที่เบื่อหน่ายในธุรกิจเครือข่ายเข้ามาสู่ธุรกิจอีกรอบกันนะครับอันนี้สิ่งที่เราต้อง ตัดสินใจก็คือเป้าหมายของเรานั่นแหละ แต่ถ้าเป้าเราเล็กเราชิวๆอะไรธรรมดาผมก็มองว่าเครื่องมือ SuperLife ท่านก็อาจจะเป็นแค่คนทำเสริมเพื่อไปได้จากงานประจำถ้าท่านมองว่าสินค้ามันดีเราอยากเป็นแค่ผู้ใช้เราก็เป็นได้แค่ผู้บริโภคผู้ใช้สินค้าแต่ถ้าเราตัดสินใจที่จะเป็นอะไรว่าเป็นนักธุรกิจนะครับตัวเราเองก็จะมองเห็น ว่า เราจะต้องทำอะไรกับมัน หน้าที่ของเราสำคัญอันการเลือกทำไมเราต้องทำ SuperLife เพราะว่ามันสำเร็จแล้วมันเสร็จ เหนื่อยครั้งเดียวแล้วมันจะเป็น passive ผมมั่นใจนะครับทำไมถึงมันจะเป็น passive เพราะมันเป็น worldwide นะครับ ไม่ว่าประเทศใดประเทศหนึ่งจะกระทบเรื่องเศรษฐกิจเตือนนั่นนี่มันก็จะมีที่อื่นที่มันสามารถที่จะไปได้มันอยู่ที่เราที่จะขยับขยายเพราะเราไม่รู้ว่าองค์กรเราจะขยายไปถึงประเทศไหนบ้าง มีหลายท่านนะครับมีทีมงานอเมริกาบ้างแม้จะไม่มีสาขาแต่ก็ยังส่งสินค้าไปได้บางท่านมีทีมงานเซาท์แอฟริกาบางท่านมีทีมงานที่ฟิลิปปินส์บางท่านมีทีมงานที่กัมพูชาบางท่านมีทีมงานที่สปป.ลาว องค์กรมันไปได้บางคนบอกโอ้ภาวะสมมตินะครับเรามีทีมงานที่พม่าพม่ามีปัญหาเรื่องการเมืองทำธุรกิจไม่ได้แต่เรามีทีมงานที่สปป.ลาวสปป.ลาวยังไปได้ องค์กรมันก็ยังไปได้รายได้มันก็ยังเป็น passive การเป็น passive นี่แหละครับคือหัวใจหลักที่เราต้องการคือการมีรายได้โดยที่เรา ไม่ต้องทำงานไม่ต้องเอาเวลาเอาแรงงานเอาความสามารถเราไปแลกมันอย่างเดียวแค่เรายอมเหนื่อยในช่วงแรกทำ active ในช่วงแรกเพื่อจะเป็น passive ในระยะยาวทำไมต้อง active ทำไมต้อง work hard ในช่วงแรกเพื่อวันหน้าเราจะได้ work smart นะครับวันนี้เรา work hard เราต้องไปนั่งคุยกับผู้คนต้องเป็นบางคนไปนั่งตามบ้านตามเรือนดูไม่มีแววว่าจะเป็นนักธุรกิจใหญ่เลยเราก็ไปนั่งด้วยความจริงใจบางคนไปหาตาสีตาสายายบุญยายมียายมานะครับไม่น่าจะเติบโตได้แต่มันไม่แน่ครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่แน่อย่างวันนี้ที่ผมมา ที่บุรีรัมย์นะครับ สองซุปเปอร์ที่จะสมัครวันนี้นะครับมาจาก คนคนหนึ่งที่แกกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เหมือนเดินไม่ค่อยได้เนี่ยมาประมาณ 7-8 เดือนนะครับกินอาหารเสริมทุกอย่างมาก็ยังไม่ได้ผลนะครับจนมาเจอ ตัว FTC 30 เราทานไปแค่1แผงนะครับไม่ถึงกล่อง1แผง1แผงมีประมาณ10วัน 7-8 ซองครับ วันนี้ก็คือ วันนี้ไม่กี่วันนะวันนี้ มาขึ้นแชร์ได้แล้วตัดสินใจเป็นซูเปอร์ ยืนได้พูดได้ตื่นเต้นมากแล้วแบบ เหมือนวัยหมดประจำเดือนแล้วประจำเดือนมา ก็ตื่นเต้นมากแล้วคุณยายคนหนึ่ง80 กว่าผมบอกโอ้คู่แข่งพี่ซูซี่พี่ซี่74อย่างนี้81ยากนะครับก็ตัดสินใจเป็นซูเปอร์วันนี้ ทานแล้วแบบแกบอกมันกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยกลับมาเหมือนเป็นสาวนมครับที่หน้าอกครับอะไรเงี้ยมันก็ไม่เข้าใจนะครับอันเนี่ยคนเหล่านี้เรามองว่าไม่น่าจะเป็นเพชรแต่มันไม่แน่อย่าตัดสินใจแทนใครว่าคนนี้ควรจะสำเร็จคนนี้ไม่สำเร็จหรอกมันเราไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะบางทีคุณยายเหล่านี้อาจจะมีคุณลูกที่เห็นคุณแม่แล้ว ดีแล้วก็ลูกอาจจะอยากมาทำร้านเอามาทำเพื่อนของลูกแล้วไปเจอคนเก่งในฝั่งขวาเราสักคนหนึ่งในชั้นที่10หรือ20ก็ตามสักหนึ่งคนฝั่งซ้ายเราไล่ไปเรื่อยจากผู้บริโภคจากคนทำเสริมเพื่อเราได้จากการประจำหาไปเรื่อยไปเจอคนหนึ่งที่เป็นคน ที่เป็นนักธุรกิจที่โฟกัสเต็มที่ซ้ายกับขวา balance ทำงานเต็มที่เราอาจจะประสบความสำเร็จเป็น passive แบบที่เราเองก็ไม่ใช่คนเก่งก็ได้ เราจึงต้องใช้ระบบนะครับ มัน เลยขับเคลื่อนโดย business function ร่วมกันที่บอกงาน super camp ก็ดีงานต่างๆก็ดีทุกคนถ้าเราใช้ระบบร่วมกันเป็นการเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบ ในงานฟังก์ชันต่างๆจะเป็นประโยชน์กับเราคือเราเคลื่อนวันนี้เพื่อองค์กรของเราในวันหน้านะครับ นะครับพอเราสำเร็จใน SuperLife มันผมว่ามัน chill ตรงที่ว่าเราไปที่ไหนก็ได้ก็จะมีคนต้อนรับอยู่ในประเทศไทยใครเป็น Crown คนแรกผมว่าทุกงานเนี่ยท่านจะไปงานที่ไหนที่งานประชุมนะเราก็อยากรู้จัก Crown นะ Crown มีโบนัสพิเศษเรา500,000 บาทแล้วก็ถ้าท่านปรารถนาอยากได้เบนซ์หรือ BM นะครับ ก็แจ้งมาที่ผมก่อนเดี๋ยวก็มาคุยกัน ทาง SuperLife World เขาก็ให้
ค่ะ อยากได้ BM อีกคันหนึ่งค่ะ
โควต้าผมมา5ท่านแรกนะครับที่ จะมีสิทธิ์ซื้อเบนซ์หรือ BM นะครับในราคาเงินสด นะครับเงินสดในชื่อท่านนะครับแล้วก็มาหักคอมมิชชั่นเอาประมาณ10 เดือนหรือ12เดือนก็ดูพิจารณา statement ของท่านรายได้แล้วก็องค์กรถ้ามัน stable แล้วเราไม่ต้องไปผ่อนไฟแนนซ์ไม่ต้องซื้อในชื่อบริษัทบางคนซื้อชื่อตัวเองไม่ได้นะครับหรือบางท่านไม่อยากซื้อป้ายแดงเราก็ซื้อมือสองก็ได้ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านก็ได้ครับเพราะว่ารถตอนนี้มัน ภาวะเศรษฐกิจมันราคามันถูกลงแล้วก็ไปซื้อ1.5 ล้านก็ดูน่าใช้แล้วครับ อย่างแล้วก็เราก็ผ่อนกับบริษัทเดือนละแสนเดือนละ150,000นะครับหรือเราจะเอาโบนัสจากประเทศไทยไป500,000แล้วก็ยืมบริษัทมาล้านหนึ่งแล้วก็ไปซื้อสดแล้วก็ผ่อนบริษัทเดือนละแสนเขาก็หักจากคอมมิชชั่นของเราไป นะครับก็ได้ครับขอเป็น Crown Diamond นะครับ Crown Diamond ก็มีพิเศษอยู่ยังไม่ได้คุยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เหตุผลที่เราต้อง ทำธุรกิจ SuperLife ก็เพราะว่ามันเป็นโอกาส มันเป็น timing ครับมันสำเร็จแล้วมันมีโอกาสเป็น passive ตรงที่ว่ามันเป็นบริษัท international เมื่อเป็นบริษัท international เขาไม่ล้มง่ายๆครับ ไม่ใช่บริษัทหนึ่งแล้วกระโดดเข้ามาที่ไทยแล้วเขาไม่ได้โตที่อื่นเขาโตอีกหลายประเทศฉะนั้นมันจะคลึงกันทั่วประเทศการล้มลงของสาขาใดสาขาหนึ่งมันมีผลด้านจิตวิทยาทั้งหมดครับฉะนั้นการ mindset ของท่านประธานเขาต้องการขยายไปทั่วโลกเมื่อเขาต้องการขยายไปทั่วโลกแสดงว่าเขาต้องสร้างฐานให้มันแน่นเขาต้องประคองให้มันสามารถไปได้เมื่อมันยังคงไปได้ในแต่ละประเทศนะแสดงว่ามันมีความมั่นคงแต่ถ้าเราทำอย่าง คนไทยเราเปิดขึ้นมาวันนี้ไม่ได้ดีในไทยเขาก็ปิดแค่ปิดปิดแล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็เริ่มต้นใหม่แต่ที่นี่ อย่างที่บอกครับพอเป็นสาขาจะปิดมันปิดไม่ได้เพราะปิดแล้วมันเสียชื่อไปทั่วโลกครับนั้นเขาก็ต้องทำต่อไป นะเมื่อทำนั่นแหละคือความมั่นคงเจตนาของการ ที่ทำเป็นอินเตอร์แล้วคือค่อนข้างที่จะต้องเสถียรเมื่อบริษัทเป็นหลัก แน่นให้เรายึดเราแค่สร้างระบบสร้าง system ร่วมกันเราดูแลองค์กรเราเมื่อวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้น บริษัทก็จะดูแลระบบร่วมกับเราตัวเราก็จะเป็น passive แล้วก็สำเร็จอย่างยาวนานนั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้สำเร็จแค่ประเทศไทยเราสามารถที่ขยายไปทั่วโลกที่ไหนก็ได้ แล้วก็ทำงานได้ทั่วโลกมีความสุขครับสมมติวันหนึ่งผมคิดเล่นๆนะครับท่านมี point อยู่ที่นี่มีเพื่อนท่านอยู่ที่เซาท์แอฟริกาท่านอยากจะ โอนเงินอะไรกันค่าโอนมันลำบากครับโอนเป็น SP จ่ายเป็นโอนผมว่ามัน ก็คือการเงินที่มันสามารถที่จะเคลื่อนหากันได้สนุกสนานในวันหน้านะครับ หลักๆเลยเราโหยหาความ สำเร็จ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะใช้ชีวิตในแบบฉบับที่เราต้องการ ทุกคนล้วนต้องการความเป็นอิสระในการใช้ชีวิต เราต้องการมีชีวิตที่สุดยอดที่เขาเรียกว่า life is super ครับเราต้องการมีชีวิตที่สุดยอดเราต้องการมีชีวิตที่มีคุณภาพ เราอยากจะ นอนโรงแรมดีๆนะครับเราอยากจะทานอาหารดีๆ เราอยากจะไปเที่ยวในที่ที่ สวยงามนะครับ เราอยากคบเพื่อนที่มีมุมมองความคิดที่เป็นบวกด้วยกัน นะครับสังคมเหล่านี้ เงินอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่เงินเป็นปัจจัยที่สำคัญความสำเร็จของเราเป็นปัจจัยที่สำคัญครับ ถ้าเราสำเร็จที่ SuperLife เราเลือก SuperLife เรามีโอกาสที่จะได้สิ่งเหล่านี้มานะครับเมื่อเราสำเร็จมากพอ เราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรามีอิสระ เรามี passive income เราอยากนอนที่ไหนก็ ไปนอน วันนี้อยากจะบินไปไหนไม่ต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือน2เดือนหาโปรถูกวันนี้อยากจะบินไปเราก็ซื้อตั๋วแล้วก็บินไปเมื่อเรามีรายได้มากพอเราจะรู้เลยว่าเราจะไม่ซีเรียสเรื่องการเงินมากเราจะหวงแหนเรื่องเวลาที่สุดเพราะเวลามี24ชั่วโมงเท่ากันในแต่ละวันเราจะหวงแหนเวลามากที่สุดนั้นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นและมีรายได้มากขึ้นแล้วเขาจะรู้ค่าของเวลาและสุขภาพ อันเราอยู่ในธุรกิจ SuperLife ที่ ให้ทั้งอิสรภาพด้านเวลาอิสรภาพด้านการเงินแล้วก็ให้สุขภาพที่ดีเราได้ด้วย Product ที่มี และที่สำคัญเราก็ได้สังคมที่ดีแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางทั่วโลกนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ ก็ปรารถนาให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างเต็มที่นะครับปรารถนาให้ได้มีชีวิตที่สุดยอดนะครับ SuperLife Life is Super นะครับพบกันนะครับในงานวันที่3ที่4ที่ซุปเปอร์แคมป์การ์เด้นซีวิวพัทยารีสอร์ทนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังจะเป็นซูเปอร์รีบตัดสินใจเป็นซูเปอร์ภายในวันที่14มีนานี้ครับก็ได้เข้าร่วมงานซูเปอร์แคมป์ฟรีนะครับ แล้วก็ ส่วนท่านเก่าก็รอประกาศเรื่องการซื้อบัตรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม 18:00 น. นะครับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดี